สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกหอมใหญ่กันค่ะ หอมใหญ่ปลูกไม่ยากนะคะ ก็จะเริ่มปลูกกันนะคะ ส่วนมากที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเริ่มปลูกเดือนที่สิบนะคะ เดือนตุลานะคะ ประมาณวันที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกกันค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็จะเอาราก รากหญ้ารากต้นไม้ที่อยู่ในดินเก่าออกนะคะ โดยการใช้ เนี่ยที่กองแบบนี้ใช่ไหมคะ ใส่เสื้อแขนยาวสิลูก มันหนาว นี่ค่ะ มันจะมีรากหญ้าใช่ไหมคะ เราก็เอาดินใส่ แล้วก็กองแบบนี้นะคะ กองแบบนี้ก็จะได้รากรากหญ้าออกมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วที่เห็นสีผงสีขาวๆนี้ก็คือปูนขาวนะคะ ปูนขาวเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคในดินนะคะ ฆ่าโรคดินนะคะ ฆ่าโรคพืชอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยเพิ่มค่า พี เอช นะคะ ปูนขาวเนี่ยส่วนมากเนี่ย เราจะโรยแล้วก็ต้องรอไว้เจ็ดวันใช่ไหมคะ ถึงจะปลูกผักได้ แต่ก็มีปูนขาวชนิดที่สามารถผสมแล้วนะคะ ปลูกได้เลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ แหม่มก็จะใส่ปุ๋ยขี้วัวค่ะ แล้วก็จะโรยปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะคะ โรยไปนะคะเนี่ย โรยไปให้ทั่วๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการคลุกเคล้า หลังจากที่เราผสมดินด้านบนนะคะ กับปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยระหว่างร่องด้วยค่ะ จะใส่ปุ๋ยไปที่กลางร่องเลยนะคะ ก็ใส่ปุ๋ย สิบห้า สิบห้า นะคะ ไปกลางร่องด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โรยไปแบบ จ้า จะยกร่องนะคะ สูงขึ้นมา ยี่สิบ เซนนะคะ โดยการ ตักดินข้างๆนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ขึ้นมาบนกลางร่องผักค่ะ นี่ค่ะ พอปรับร่องนะคะ ให้เท่ากันเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ปูด้วยพลาสติกนะคะ แบบนี้ที่เขาเจาะรูไว้แล้วนะคะ ระยะห่างของรูนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบ เซนนะคะ ถึง สิบห้า เซนค่ะ เราก็ค่อยๆปูไปค่ะ
นี่ค่ะเราก็จะได้แปลงที่สวยงามแบบนี้นะคะ ต้องเหยียบให้ตึงๆด้วยนะคะ ถ้าไม่ตึงเนี่ยเดี๋ยวลมพัดพลาสติกมันจะไปโดนต้นกล้าของเรานะคะ ทำให้ต้นกล้าเราหักนะคะ
นี่ค่ะแหม่มก็จะปลูกต้นหอมนะคะ หอมใหญ่เนาะ อันเนี้ยเป็นต้นกล้าของเขาใช่ไหมคะ ก็ใช้ ตะเกียบก็ได้ค่ะ จิ้มไปนะ แล้วก็กดรากลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ตะเกียบจิ้มไป แล้วก็กดแบบนี้นะคะ อืม นี่ค่ะ โอเค ประมาณนี้ สิบเซน สิบห้าเซนก็ได้นะคะ อันนี้ต้นกล้าเขาก็แหม่มก็จะ แบ่งวางไปตามช่องของเขาเลยอย่างนี้นะคะ อันนี้แหม่มปลูกหลังฝนตกนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ฝนตกไป ก็เลยปลูกหลังฝนตก ก็ได้ฟื้นตัวได้เร็วหน่อย ทำการปลูกเลยนะคะ ก็เวลากบเนี่ยปลูกให้กบโคนที่เป็นสีขาวๆนะคะ อืม แหม่มปลูกแบบว่าให้มันกบโคนสีขาวๆเลยนะ
นี่ค่ะ พอปลูกหอมใหญ่มาแล้วทีนี้มันเหลือ มันเหลือหลุมอยู่ก็เลยไปเอาหอมแดงเนี่ยค่ะ ที่มันจะงอกอ่ะ ก็มาจิ้มค่ะ <laughs> จะได้มีต้นหอมกิน หอมแดงปลูกง่ายนะคะ จิ้มไปก็ ให้จุกอยู่พอดีหัว พอดีหัวหอมแดงค่ะ ก็เดี๋ยวได้กินแล้ว เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากนะคะ อันนี้แหม่มปลูกแล้วแหม่มก็ไม่ต้องไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่า ปลูกหลังฝนตกเนาะ มันชื้นอยู่แล้วค่ะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้กิน ค่ะหอมที่เราปลูกเมื่อวานนี้นะคะ เขาก็เริ่มตั้งตั้งต้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปีหน้านะคะ ก็จะเก็บผลผลิตแล้วเดี๋ยวแหม่มจะตามผลให้นะคะ ส่วนข้างๆนี้แหม่มก็ปลูกสตรอเบอรี่อยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมา ชวนปลูกสตรอเบอรี่กันนะคะ นี่ค่ะ ปลูกสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวแหม่มกำลังจะ ขยายพันธุ์เขาด้วยนะคะ ขยายพันธุ์ปลูกต่อเอาแบบนี้ค่ะ จะปลูกต่ออีกสักหนึ่งแปลงค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า มาติดตามชมนะคะ นั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ